สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับร้านเพชรไพฑูรย์พระเครื่องนะครับสำหรับ อี พี ที่ สิบสี่ นี้นะครับผมอ่าทางร้าน อ่ามีหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผมอ่าสำหรับ อี พี ที่ สิบสี่ นี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดราคาไว้ก่อนเลยนะครับผมอ่าสำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะครับ ทางร้านเพชรไพฑูรย์พระเครื่องนะครับ เปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาส่องรายละเอียดกันก่อนเลยครับผมอ่า ดูนะครับนี่นะครับอ่ากระแสเนื้อนะครับ อ่าเหลืองอมเขียวนะครับผมนี่ ดูกระแสเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับนี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนี่นะครับ มีคราบขี้ดินขี้เบ้าติดเต็มเลยนะครับผมนี่องค์นี้นะครับ ก็จะมีสาน้ำตาลน้ำตาลขึ้นนะครับผมนี่ขึ้น ตามจีวรตามซอกนะครับผมนี่อ่าองค์นี้สวยเลยนะครับผมอ่าองค์นี้สวยนะครับ ดูง่ายเลยนะครับผม อ่า นี่นะครับเป็นไงครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ๆส่องไปทีละนิดทีละนิดนะครับผมอ่าสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ คนไหนที่ชอบพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับผม หรือทัก ไอ ดี ไลน์ มาที่ ที โอ โอ เอ็น ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับผม อ่า สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะส่องรายละเอียดค่อยๆส่องไล่ไปทีละนิดให้ดูนะครับผม นี่นะครับ อ่า ดูด้านข้างนะครับ พระอ้วนล่ำเลยนะครับผม อ่า มีเก็บตะไบเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ เนี่ย เก็บตะไบจากบล็อกนะครับ จากเบ้า เบ้า เบ้า เบ้าดินนะครับ นี่ เป็นครับ เนี่ย มีสาน้ำตาลขึ้นเลยนะครับ นี่ เป็นไงครับ องค์นี้ครับ ดู ดูเนื้อหาจัดจ้านนะครับ ผิวมันเลยนะครับผม นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวดูหลังกันนะครับผม อ่า ไล่จากฐานล่างก่อนนะครับ ดูเส้น เส้นจีวรนะครับ อ่า เป็นริ้วคมชัดลึกตึงนะครับผม อ่า เป็นพระหล่อก็จริงนะครับ แต่ผิวพรรณตึงนะครับผม นี่ อ่า ดูนะครับ ค่อยๆ เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนนะครับ ชื่นชอบนะครับ กับหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับ สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผม อ่า อ่า พระเราราคาแบ่งปันนะครับผม อ่า เพื่อนๆ คนไหนชอบนะครับ อ่า ชอบทักมาพูดคุยกันได้นะครับผม อ่า ยินดีนะครับผม เอ ดูนะครับ แหม อ่า ดูด้านข้างนะครับ เป็นไงครับ นี่ อ่า เดี๋ยวดูนี่นะครับ ดูใต้ฐานนะครับผม นี่ พระสวยดูง่ายนะครับผมพระสวยดูง่ายนะครับผม อ่าพระใหญ่ล่ำนะครับผมอ่าเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูโดยรวมกันอีกทีนะครับนี่นะครับนี่ สำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะครับผมอ่าผมเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับผม เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับผมราคาจับต้องได้นะครับผมอ่าสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับผมสามารถทัก ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะครับหรือโทรมาสอบถามได้นะครับอ่าขออนุญาตแจ้งเบอร์เบอร์โทรนะครับผมอ่า สนใจพระนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับ หรือทัก ไอ ดี ไลน์ มาที่ ที โอ โอ เอ็น ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับผมอ่า เดี๋ยวมาชมกันต่อเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูนะครับนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า พระสวยดูง่ายเลยนะครับผมนี่ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับผม อ่าองค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสามชายหรือสี่ชายครับพิมพ์ผมไม่แม่นนะครับผม อ่าพิมพ์ผมไม่แม่นนะครับนี่นะครับนี่ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยๆไล่ไล่ละเอียดให้รายละเอียดให้ดูนะครับผม อ่าสำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวดูข้างนะครับ อ่า อ่า น้องพยายามจะหาพระมาลง YouTube ให้ได้ทุกวันนะครับอ่าบางทีไปเจอไม่ถูกใจก็ไม่ซื้อนะครับอ่าองค์ไหนเจอที่สุกถูกใจราคาเราพอซื้อได้เราผมก็จะซื้อ มาอัดคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับอ่าเพื่อนๆพี่คนไหนชอบแบ่งปันกันไปก็โอเคครับผม นี่นะครับผม อ่าสำหรับผมนะครับเป็นพ่อค้ามือใหม่นะครับย้ำนะครับเป็นพ่อค้ามือใหม่นะครับอ่าอาจจะมีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวส่องให้ดูช้าๆนะครับนี่อ่า โอเคครับอ่าสำหรับย้ำนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับชอบหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะครับผมอ่าผมเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับผมอ่าถ้าชอบสามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับผมที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ มาที่เบอร์ ที โอ โอ เอ็น ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับผมอ่าหรือเข้าไปดู ในหัวข้อที่ผมโพสต์ไว้นะครับผมอ่าชื่อชื่อคลิปอะครับผมผมจะลงเบอร์โทรไว้นะครับถ้ายังไงก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับผมสำหรับ อี พี ที่สิบสี่ นี้นะครับอ่าผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกัน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ